สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดก็มาแล้วจ้า สติกเกอร์ลาย Maser Gamer ที่จะมาพร้อมความเกรียนเต็มพิกัดสไตล์ Maser อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิป เท่านั้นท่านก็จะได้สติกเกอร์ลายที่หล่อน่ารักและเกรียนที่สุดใน 3 โลก โอ้โห ดูดิ ผมไม่โดนอะไรมาว่าเกือบตาย โอ้ Oh my fucking god
1, 2, 3, 4.
Okay.
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Rov the Series ในตอนที่น่าจะที่ 7 นะครับผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ วันนี้มีคนขอมาค่อนข้างเยอะอยากให้เล่นตัวนี้ใช่ไหมผมจัดไปครับผมโหมดธรรมดาก็พอนะฮะโหมด Battle เราไม่อยากลง rank ถ้าลง rank มาเดี๋ยวหัวร้อนนะเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบว่าเล่นที่มือแต่ว่าร้อนที่หัวนะครับผมไม่รู้ว่าทำไมเล่นทีไรแล้วแบบว่ารู้สึกแบบหัวมันอุ่นๆนะฮะเหมือนจะมีอาการนี่ครับตัวนี้เป็นตัวที่เขาขอผมมาเยอะมากๆครับผมจัดไปเลยครับผมเดี๋ยวผมเล่นฟาร์มป่านะฮะ ผมบอกว่าผมจะไป jungle ผมเล่นฟาร์มนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราบอกก่อนนะครับว่าเราจะไป jungle นะเดี๋ยวเพื่อนเขาจะแบบแย่งเราเล่นอะไรอย่างงี้ Zanis เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มี skin นะฮะถ้าเกิดมีนี่เสร็จผมแน่นอน เพราะว่าเป็นตัวที่อีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะ Zanis โอเคครับผม ตอนนี้ก็เพื่อนเราเมื่อไหร่จะกดล่ะ ตอนนี้ปัญหาคือเมื่อไหร่เพื่อนเราจะกด <laughs> ก็ เกม ROV นี่เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ตอนนี้ผมค่อนข้างติดนะผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเฮ้ย มีคนทักด้วยว่ะ พี่เจทำไมจำผมได้ ผมจะเล่นป่า ผมไม่ตอบด้วยผมยิงขนาดไหนอะผมบอกว่าผมจะเล่นป่า มันพิมพ์ยังไงวะ จานเจ เดี๋ยวไม่เคยพิมพ์คุยกับใคร เดี๋ยวนะ โอเคครับ ส่วนทีมเรานะครับก็จะมี Van Helsing ตัวที่2 Orma ตัวที่3 Altester ใช่ป่าวะ <laughs> สำเนียงนี่โคตรจะมั่ว ตัวที่4นะตัวของผมเองเล่น Zanis นะครับผม ส่วนตัวที่5นะครับ Gelder ส่วนทีมเขานะครับก็จะมีแมลงคาม <laughs> แล้วก็มีปลาไหล มีค้างคาว มีผีดูดเลือด แล้วก็อีตาบอดนะครับผมนะเราเรียกอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ทีมนั้นบอกโอ้โหทีมตัวเองนี่แบบสำเนียงมึงมาเต็มทีมกูนี่มึงเรียกแบบโอ้โหแมงคามปลาไหลค้างคาว ผีดิบอีตาบอดโอ้โหแต่ละตัวน้ำตาจะไหลเลยนะโอเคครับผมตอนนี้ก็รอเข้าเกมนะคือสายที่ผมจะเล่นนี่ผมเล่นสายฟาร์มป่านะคือเอาจริงๆคือผมไม่ชอบไปยืนเลนอ่ะผมไม่ชอบไปสุงสิงกับใครนะฮะมีเลเวลปุ๊บออกมา gank หล่อๆอะไรอย่างงี้นะครับผมเท่ๆกันไปเอาเป็น skill หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรารอวิ่งออกไปเลยนี่ไงวิ่งออกมาด้วยความว่องไวแสงนี่เดี๋ยวเราจะฟาร์ม golem ชุดไหนก่อนดีอะ ชุดนี้ก่อนแล้วกันฟาร์มป่านะเดี๋ยวเราฟาร์มป่าเพื่อน เพื่อนแล้วเพื่อนไปไหนหมดเนี่ยเพื่อนทำไมยืนอยู่บ้าน เพื่อนจ๋าออกมาจากบ้านได้แล้ว โอ้โหสบายสบายครับผมเพื่อน เล่นกัน3คนพอเกมนี้ไม่จำเป็นต้องมี8คนไม่จำเป็นต้องมีหลายๆคนเลยนะเอาวะจังหวะนี้ Maser ฟาร์มไปเด้เฮ้ยแล้วคนอื่นนะเราไอ้นี่โอ้โหไอ้นี่ตี golem ไปแล้วครับผมแย่ง golem กันไปชิวๆกันไปเดี๋ยวนะเสียง Facebook เด้งขึ้นมา นี่ครับเราใช้ skill 1แล้วก็ตีตกใส่กระบาลไป โอเค ฟาร์ม เราก็ฟาร์มแมงมุมนะฮะแมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพุงคนเฮ้ยมากลางก็ได้ผมไม่ได้ยืนกลาง ผมไม่ชอบยืนกลางไม่ชอบสุงสิงกับใครผมอินดี้ มา แล้วผมก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อครับผม คือวิธีการฟาร์มของผมนี่คือไม่ได้ว่าไวหรือว่าอะไรนะคือแบบฟาร์มแบบโง่ๆไปอะตามสไตล์ของผมเองนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะทำตามก็ทำได้นะครับไม่ว่ากันแต่ว่าไม่รับประกันนะว่าจะเก่งหรือเปล่า รับประกันว่ากากแน่นอน ไอ้บ้าอย่างนี้ก็ได้เหรอโอเคฮะเรามี buff แล้วใช้ skill เล่นๆมั่วๆไปเลยฮะเราไม่ต้องไปห่วงนะฮะโอเคตอนนี้ทีมเราเหมือนจะได้ first blood ไปแล้วครับผมนั่นเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะว่าทีมเราแบบของจริงนะของจริงโอเคเดี๋ยวผมมาฟาร์มอ้าวตรงนี้มันเอาไปแล้วนี่หว่าผมก็ลืมไป โอเคครับเราก็เอาไอ้ตัวนี้แล้วกันไอ้เซนทอร์ไม่ใช่เซนทอร์โอ้เล่น .A มากไปปะเนี่ยเจนี่ไงเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆมันจะมาลัดคลิปผมบอกว่าอย่านะอย่าแม้แต่จะคิดนะผมออกดาบอันนี้แล้วกันนะฮะผมใกล้เลเวล4แล้วแหละ เลเวล4ยังไงรอ gank กลางได้ปะโอเคเลเวล4พอดี รอ gank กลางมีคนไหมอะโอเค ไป gank lane อื่นก็ได้ตรงกลางมันไม่ค่อยเป็นใจตัวอะไรอะเราเห็นนะอย่านะอย่านะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเขาจะนี่ไงล่อพ่อและล่อแม่จังหวะนี้สวนไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะเอาเปล่าเอาเปล่าล่ะ เฮ้ย stun ได้ไหมเพื่อน stun ได้ไหม stun นั่นแหละเพื่อนสวยสวย stun อย่างนี้ ฆ่าไปดิครับผมสวยฮะโอ้โหเอาเฮ้ยมีอีกเหรอ stun ได้ป่ะเพื่อน stun ได้ป่ะเฮ้ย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 เอาว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอ้โหมา gank ทีเดียวได้2เลยฮะถือว่าแบบว่าตอบโจทย์ทุกอย่างเลยที่หัวใจใฝ่หาเดี๋ยวขอค่าโอ้ ออกขวานตีคลิปมาไม่ได้ตีเลย สบายสบายไปเพื่อนเรานะเราเป็นเพื่อนกันเราเข้าใจกันเนาะตามนั้นแล้วกันนี่ไง ตีตัวนี้ก่อนแล้วกันมันจะได้เด้งเลือดนะฮะชิวๆกันไปตีจ้าตีจ้าเอ้าลืมไปใช้ skill เล่นไปก่อน เป็นคนไม่ค่อยห่วง skill เท่าไหร่นะฮะ โอ้โหตีมาตั้งนานเพิ่งได้ stack ดาบ <laughs> น้ำตาจะไหลเป็นสายเลือด เอาว่ะเฮ้ยทีมเรานี่เข้มสุด 6-1 แล้วอะตอนเนี้ย มาเด โอเคฮะเดี๋ยวผมออกอะไรดีออกรองเท้าก่อนแล้วกันจะได้วิ่งทำเกมได้หน่อย มา เดี๋ยวตรงกลางเหมือนจะมีปลาเค็มเหมือนมีปลาเค็มเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยอย่าตรงกลางพี่คุมอยู่นะ ตรงกลางพี่คุมอยู่นะอย่านะไอ้น้องเดี๋ยวเราตีตรงนี้ก่อนนะฮะเราจะได้แบบ mana เราจะเด้งไวๆหน่อยโอเค จังหวะนี้ตี สาย farming gaming อ่ะรู้จักเปล่าเจวิ่ง gaming เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยพลังของใครเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยอาจจะมีพลังงานมวลสารเดี๋ยวตรงกลางผมว่าอาจจะมีประเด็นว่ะ ผมเข้ากลางได้ปะเนี่ยเข้ากลางเข้ากลาง เฮ้ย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 นี่ไงนี่ไงล่อหมดอ่ะจังหวะนี้มาดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมเจ็บว่ะผมเจ็บว่ะโอ้ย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 วิ่ง โอ้ยเกือบตายเมื่อกี้พยายามเข้าไปล้วงให้นะฮะกลับบ้านนี่ครับรออะไร รองเท้า โอ้โหถ้าได้รองเท้านะนายเจ็บหนักอ่ะพวกเมื่อกี้ไปไหนแล้วเนี่ย โอเคกลับบ้านก่อนตอนนี้ผมได้ stat มา2แล้วนะก็คือไอ้ตัวเนี่ย Zanis ถ้าเกิดเราได้ stat เนี่ยเราก็เหมือนจะตีแรงขึ้นปะ ยิ่งเราแบบมีส่วนร่วมในการฆ่าได้ assist หรือว่าเราฆ่าได้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราก็ยิ่งเก่งขึ้นนะฮะประมาณนั้นความรู้ผมมีประมาณนั้น <laughs> เออเอาอะไรอ่ะ โอ้จะตีตัวนี้แต่ดันไปล็อกตัวนู้นนั่นไงเพื่อนๆเราแบบค่อนข้างเป็นห่วงนะ จะมาช่วย ไม่ต้องช่วยก็ได้ ให้อยู่คนเดียว ชิวๆไป เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย skill มันมาเรื่อยๆเฮ้ยไอ้พวกนี้เฮ้ย ผมว่ามันใช้ได้เลยนะแป๊บนึงผมออกรองเท้าก่อนนะมาเดี๋ยวจะวิ่ง gank ให้โหดๆเลยโอ้ตรงกลางนี่แบบว่า ออกกันอย่างเดียวเลยเฮ้ยทีมนั้นนะ ทำไมมันเข้มกัน ทำไมมันเข้มยันจังสัน โอเคฟาร์มเลยฟาร์มเลย tower แตกไปแล้วไม่ต้องย้ำโอ้โหข้างบนโอ้โหมันไป gank กันขนาดนี้เพื่อนเราจะรอดจังไดล่ะ นี่ไงตีเลยตีเลยตีครับผมไอ้ skill ที่มันระเบิดของใครวะน่าจะเป็นไอ้ตัวตาบอดไหมผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะไอ้ตัวตาบอดผมไม่รู้ skill มันเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะใช่นะฮะ โอเคครับผมจังหวะนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวตรงกลางมันจะมีประเด็นตรงกลางอยากมาช่วยโอ้โหไม่ทันนี่อ่ะป้อมไปป้อมกลางดีกว่าพวกเรา ป้อมกลางเนี่ยครับรออะไรครับผมป้อมกลางครับผมตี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 นี่เราสายไถ่ป้อมเว้ยรู้จักเปล่าสายไถ่ป้อม ทีมนั้นนี่แบบวิ่งวิ่งไปด้วยกันค่อนข้างดีนะวิ่งแบบว่านี่ไง stick together เหรอ stick เหรอนี่ไง ซ่าเอามาดิไอตาบอดไอตาบอดอย่านะฟันหน้ายุบนะตาบอดนะ เดี๋ยวเรารอจังหวะดีๆนะเราไม่ต้องรีบ เพื่อนเรานี่ก็จะเอาให้ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเพื่อนเอาก็เอาเด้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย fuck damn shit man โอ้ยดูไอตาบอดดิไอตาบอดโคตรเนียนเลย What ตายหมด โอ้ทีมเรา ตายเบิร์ดทีมไปเด้จังหวะนี้ เดี๋ยวไปวะวิ่งวะยังไงครับผมยังไงครับโลกิโลกิเนี่ยโลกิมีจุกโลกิ ไม่รู้มันชื่ออะไรแต่เรียกมันโลกิแล้วกันนะยังไงเอาเลยโอ้โหถ้าพี่จะไล่ขนาดนี้ เดี๋ยวผมไปช่วยครับพี่ I'm coming I'm coming ฉันกำลังจะไปซอย ฉันกำลังจะไปซอยเจ้ามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาดิมาดิเฮ้ยมาดิซ่าจังเลยโอ้โหกระโดดหนีได้ว่ะเฮ้ยทำไมมันกระโดดหนีได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไรในป่าผมเห็นอะไรในป่าเปลี่ยนเป้าหมายเลยอะนี่ไง นี่ไงเอาโอ้โหมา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะโหยมันมาเยอะจังวะมันมาเยอะจังวะเนี่ยเฮ้ย damage ผมมันไม่พอแล้วเนี่ยเฮ้ยมันไม่พอจริงๆ โอ้ fuck ทำไมมันเยอะดูดิทีมเขาคือแบบ ทีมเขารู้ไงว่าทีมเขาเสียเปรียบแล้วแบบทีมเขามาออกันเรื่อยๆอ่ะแล้วทีมเขาแบบทำได้ดีด้วยนะ โหแล้วทีมเราแบบโดเดแวนเฮลซิงอ่ะโอ้โหชิวๆข้างล่างไปเลยอย่ามายุ่งกับกูแวนเฮลซิงบอกอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง ดูดิโอ้โหถ้าเกิดนับในทีมเวิร์กนะ ทีมเขาค่อนข้างกินนะเกมนี้ แต่ไม่เป็นไร skill play ของผมนี่นะ skill play ไว้ <laughs> ฆ่าไป2ตาย2นะ skill play บ้าบอเลย ไปเดี๋ยววิ่งไป วิ่งไปฟงไปวิ่งไปฟาร์มก่อน เก็บ stat ดาบให้ได้เยอะๆนะเราจะได้โหดๆเกี่ยวปะเนี่ยมาเกี่ยวปะเนี่ยเรารีบเก็บ stat เรารีบไป gank บนดีกว่าอยากฆ่ามากๆอยากจะฆ่ามากๆไอ้ตาบอดไอ้ตาบอดมาเน่เด้ไอ้ตาบอดเอ้ยไงฟันฟันฟันเอ้ยโอ้ยมันผลักว่ะเฮ้ยเดี๋ยวถอยก่อนเพื่อนใจเย็นเฮ้ยมันมี skill ผลักด้วยอ่ะ เฮ้ย มันไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยนี่ไงฟาร์มแป๊บอย่ามากวนกันไหมล่ะเขาขอฟาร์มของเขาดีๆนะนี่ไงไป เอ้ย โอเค เดี๋ยวตรงกลางแล้วแวนเฮลซิงไปอินดี้ตรงกลางอีกแล้วอะแล้ว แวนเฮลซิงตายเอ้า แล้วอะไรอะแล้วตายไป2อีกอ๋อไปอินดี้กัน2คนที่เขาออไม่ออไปออกัน2คนอ๋อ ชิวชิว ชิวชิวสบายสบายเหมือนทีมเราไม่ได้ communication เหมือนจะไม่ได้แล้วเข้าไปทำไมวะน่ะ ตำแหน่งมันโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยโอ้รีบเข้ารีบออกโอ้ What the fuck ทำไมทีมเราเล่นกันอย่างนี้เนี่ย เมาเหล้าขาวอะไรหรือเปล่านะฮะอันนี้ผมอยากจะถามเขาสักคำว่าเขาแบบดื่มมาหรือเปล่า <laughs> ดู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 ดิโอ้โหนี่โทรเกมมะเนี่ย เฮ้ย ไม่อยากเล่นก็บอกกันดีๆ โอ้โอ้ fuck ดูดูดูโอ้โห โคตรจะเละ เดี๋ยวนะ ไม่อยากเล่นก็บอกกันดีๆก็ได้ทำไมต้องโทรเกมกันแบบนี้ บ้าเอ้ยเจมาแล้ว เจมาแล้วเจบอกว่าอย่าโทรเกมอย่าโทรเกมเอาเฮ้ยกูกระโดดใส่ใครเนี่ยโอ้เจ โอ้บ้า fuck damn shit man ตีตีแม่งตีแม่งโอ้โหผลักอ่ะผลักอ่ะอย่ามาผลักอย่ามาผลักโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ตามมาละเอาเมื่อกี้ยังอยู่กันตั้งเยอะ เราวิ่งหนีตัวเดียว โอ้ โอ้ไม่ วิ่งหนีตัวเดียว นี่ไงนี่ไงโอ้โอเค กลับก็ได้โอ้ทีมเราอะไรวะเนี่ย จังหวะเมื่อกี้คือได้เปรียบแล้วอะแต่แบบวิ่งหนีกันหมดเฉยให้ผมไปยืนบวกคนเดียวโอเคมา แล้วดูดิ คือสกอร์เงินอะไรคือนำเขาทุกอย่างนะ คือเสียอย่างเดียวเลย teamwork teamwork ทีมเราคือ ติดลบอะทีมเขาแม่งเต็มร้อยทีมเราแม่งติดลบ คือแบบ fuck damn shit man มากตอนนี้ โอ้โห คือจริงๆผมอยากกดไมค์นะแต่แบบไม่เป็นไรอะเราไม่อยากแบบไปสั่งเขาอะไรอย่างนี้นะ เราแบบให้เขาเล่นเป็นตัวของเขาเองดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้เหมือนจะมีประเด็น เหมือนจะมีประเด็น มาแล้วเว้ย เจมา เจมา เออ เอาหน่อยเว้ย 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 อย่างน้อยก็แบบทำสกอร์บ้างอะไรบ้าง ดูดิ โอ้โห โคตรเจ็บ โอ้โห ข้างหลังมา เอายังไงแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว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  มันจะเอายังไง มันจะเอายังไง โอ้โห โดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เจ็บจังวะ โอ้โห มันอยู่กันกี่ตัววะทำไมทีมเราแบบดูอ่อนแอ นี่ไง กูมาเอามึงก่อนเลย เอามึงก่อนเลย อีตาบอด อีตาบอด พิการนะเราอะ มาอีก มาอีกดิ อยู่ไหน อยู่ไหน มา มา นี่ไง นี่ไง มอบอะมอบอะมอบเลย จังหวะนี้ โห พี่แก มันจะอย่างมันเกินไปแล้วว่ะ มามอบได้ไงเนี่ย ไม่ยอมเว้ย เราต้องแบบ หาของก่อน หาเงินให้รวยที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วไม่ไหวแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่า อะไรมันอยู่บนหล่าเต็ม อยู่บนบ่าเต็มไปหมด เดี๋ยวเมื่อกี้ แหลกจานเจลาสายลัด นี่ยังกล้าบอกว่าผมสายลัดเหรอเนี่ยโอ้ นี่ผมไปลัดตรงไหนวะเนี่ย คือผมแบบเล่นด้วยฝีมือทั้งหมดที่มีที่แล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ เอาไอ้นี่ดีกว่า ข้อหาหมั่นไส้ ให้มันทำ damage มันทำ damage เยอะเกินไปเนี่ยทำ damage เยอะเกินไป โอเค เอาไอ้นี่ก่อน เอาไอ้นี่ต่อ โอ้โห โอ้โห มันถึกเกินไปว่ะ เฮ้ย ผมรู้สึกว่ามันถึกเกินไปว่ะ โอเค แอบเอาตัวหลัง แอบมาเอาตัวหลัง แอบมาเอาตัวหลัง โอเค สวย สวย สวยแล้ว วิ่ง โอ้โห โอ้โห วิ่งดิครับ รออะไร หวง หิว creep ครับผม หิว creep ครับผม creep เยอะมากๆ หิว creep หิว creep หิว creep ครับผม โอเคครับ เดี๋ยว warp ไปดีกว่า warp กลับบ้านแบบ cool ๆดีกว่า เดี๋ยวเราออก item ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย แล้วทีมเราแบบรู้สึกอ่อนแอมากๆนะฮะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเราตั้งใจทำอะไรคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ในโลกเลยเด้ล่ะ คือตัวผมมันก็ไม่เชิงตัวเปิดไง ถ้าผมจะให้เขาไปเปิดก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยคือ นะฮะ โอเคจังหวะนี้ฟาร์มก่อนแหละใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มาได้ cri และ critical มันน่าจะไปตีมังกรกันเปล่าวะทีมมันนะโอเคตอนนี้เริ่มตีแรงแล้วขอเก็บ stat อุ้ยตรงกลางโดนอีกแล้ว ตรงกลางตรงกลางเพื่อน ตรงกลาง เดี๋ยวเราไปเอาไอ้ตัวนี้ก่อนไอ้ตัวตาบอดเนี่ยมึงมานี่ไอ้ตาบอดโอ้ เข้าถึงตัวยากชิบหายเลย โหแล้วเพื่อน โอ้โหเพื่อน สบายแล้วกูสบายแล้วเว้ยวิ่งดีรออะไรโอ้โหมึงยังมีอารมณ์ตีคลิปไอ้แวนเฮลซิงข้างบนก็ชิวๆของเขาปะเนี่ยดูทีมเวิร์คเขาดิคือแบบผมโคตรอิจฉาเลยอะทำไมทีมเวิร์กมันดีจังวะคือแบบเหมือนเขาคุยกันแบบเฮ้ยอตรงนี้นะอะไรเงี้ย คือทีมผมแบบแล้วแต่มึงอะแล้วแต่มึงอะมึงไปไหนแล้วแต่มึงปะอะไรเงี้ยไม่ใช่เรื่องของกูไม่ใช่ธุระกงกลาง เอาหน่อยเว้ยโอ้โหดูตายแล้ว ถ้าผมเข้าไปเพื่อนเราก็ตามไม่ทันนะโอ้ คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมสงสารตัวเองยังไงไม่รู้วะทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้เจ ฮะเจทำไมเจต้องฝืนตัวเองขนาดนี้ผ่านไป14นาทียังไม่จบคือจริงๆผมว่าทีมนั้นถ้าจะมาจบจริงๆก็จบได้นะเนี่ยคือไปกันคนละทิศคนละทางอ่ะ ผมไม่ได้เปิดเสียงไว้ด้วยวะอยากคุยกับเขามากๆเลยคนในตี้เราเนี่ย แบบเฮ้ยพวกนาย what about you think พวกนายคิดอะไรกันเอ้า อะไรอ่ะใครตายอ่ะเมื่อกี้ทีมเขาเหรอ อ๋อเพื่อนเราไปฆ่านะฮะ เอาหน่อยเว้ยเพื่อน แป๊บนึงเกิดละมา let's go เฮ้ยที่เขาจะออกลางว่ะเดี๋ยวนะคือไม่ออกคือทีมเรามันกระจัดกระจายอยู่คนละเลนเลยอ่ะ โอ้ยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยไหม มาออกันหน่อยเฮ้ยเนี่ยมันกระจายกันไปแล้วเนี่ยมันกระจายกันไปแล้วเนี่ยเอาหน่อยเด้มันกระจายกันไปแล้ว รอมันเด้เอาบันเย้ เนี่ย เล่นดีๆก็เล่นได้อ่ะคือมาออกันดีๆแม่งก็เอาได้อ่ะดูดิ เนี่ยผมอยากให้ผมทีมผมเล่นแบบนี้ เนี่ยตีป้อมไปเลยเนี่ย ตีหลอยแม่งเลยป้อมอ่ะ ตุ๋ยไปเลยอ่ะคนจริงต้องตุ๋ยป้อมรู้จักเปล่า สองทางไปดิโอ้โห ทีมเราเล่นได้แบบนี้คือแบบผมโคตรปลื้มโคตรจะปลื้มไอ้ไงไม่ไหวแล้วหวดเลยเนี่ยเฮ้ยเก๋าเหรอเก๋าเหรอใครเก๋ากูไม่ใช่เก๋านะเว้ยกูอ่ะปลากระพงมาเอาเว้ย จบเกมมันดิคลิปมาแล้วเนี่ยรถถังมาแล้วจบเกมมันดิ โอ้ไอ้นี่อยู่เวทแม่งโคตรแรงเลย ผมกลัวว่ะผมกลัวเวทมันว่ะ คือเวทมันแบบชุดเดียวไปอ่ะไปหวันอ่ะเอาจริงๆไอ้ไงเอาดิเอาดิเอาดิ หวดเว้ย หวดเว้ยมาโอ้ดูเวทของมันดิ <laughs> เวทมันเฮ้ย เวทมันนรกเกินไปอ่ะ เวทมึงแรงไปไหนอ่ะ โอ้โหแล้ว30วิกว่าจะเกิด16นาทีแล้วฮะเกมนี้โคตรนานเฮ้ยเอาลิงเกิดมาเอาลิงชนะเลยเดี๋ยวผมพิมพ์ก่อน นี่ต้องสั่งการว่ะเฮ้ย ต้องให้กุนซือของทีมสั่งการเอาลิงนะ เอาลิงรอก่อนนะอย่าเพิ่งไปผมผ่ามนะเนี่ยถ้าเกิดทีมเราไปตายคือจบนะ ใจเย็นๆเอาลิงก่อนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาตั้งแต่ต้นเกมเอาลิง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 วิ่ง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 โอเคเคลียร์ creep ครับผมมาจังหวะนี้ต้องเอาลิงว่ะ ผมไม่รู้นะว่าทีมเขาอยู่ไหนแต่ว่า ทีมเราต้องเอาลิงอะตอนเนี้ย เอาลิงก่อนเอาลิงก่อนถ้าเอาลิงปุ๊บเราได้ buff ปุ๊บขึ้นบ้านซัมบงซัมบายแล้วแหละตอนเนี้ย มาเด็ช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือสวย มา กลางเลยปะกลางเลยปะล่ะ กลางเลยก็ได้นะ นี่ไงนี่ไงเอาไอ้นี่ก่อนพลังมันแรงไอ้นี่ก่อนเลยสวยโอ้โหดูดิผมไม่โดนอะไรมาว่าเกือบตายโอ้ โอ้ my fucking god โอ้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  fuck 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 โอ้โหเจ็บชิบหายเลย มา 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 หมั่นไส้เว้ย เอาอีกดิเอาอีกดิเอาอีกดิ kill kill motherfucker kill โอเค มา จบเกมไปดิ โอ้โห จังหวะนี้ต้องจบเกมแล้วลาดได้อีกนี่กูไปลาดใครอีกเนี่ยทำไมว่ากูลาดจังเลยชิบเป๋งนี่ไงเอาเบ้าเอาเบ้าเอาเบ้าเฮ้ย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  เอามันจะเอายังไงล่ะเฮ้ยแปลงร่างไม่ได้มันก็เท่านั้นป่าวะไอตัวเย้ ทีมเราแม่งโคตรโหดกระโดดฟันว่ะผมว่าผมไม่ได้หรอก MVP อ่ะนะเล่นดีขนาดเนี้ย เล่นดีขนาดนี้ไม่ได้หรอก MVP อ่ะ Zanis อ่ะ เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้หรอก MVP อ่ะ คือเล่นดีขนาดนี้ถ้าไม่ได้มันใครมันจะได้แบบผมอยากจะรู้จริงๆเลยนะฮะโหเก่งจริงๆฮะคนคนนี้ MVP ครั้งที่44ไปเดกดยืนยันปะโอ้โหแล้วดู เขาเรียกว่าสายแบกทีมตัวจริงนะฮะคนคนนี้ โอ้โห ยิ่งเล่นยิ่งมันนะ ROV โอเคครับผมส่วนคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกระทืบไลค์ให้พี่เจด้วยนะครับผมกระทืบไลค์แล้วอยากให้พี่เจเล่นตัวอะไรนะฮะคอมเมนต์ไว้ได้ผมก็จะเล่นในสไตล์ของผมนั่นแหละเล่นไม่ค่อยเป็น <laughs> แต่ว่าถามว่าเล่นเป็นไหมก็พอเป็นอยู่อ่ะก็ได้อยู่นะ นะก็ได้อยู่แล้วสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ที่ช่อง Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับชาว ROV ทุกๆคนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้